อย่าอย่าโอ้ยโคตรเบาเลยแม่งยกมือเดียว
ขี้โมชิบหาย กูก็ทำได้
มึงพูดอะไรวะไอ้ฝั่งนั้นอะเฮ้ย
ไม่มีอะไรครับ ผมเพิ่งเข้าคุกวันแรกครับพี่
มึงอยากโดนทิ่มเหรอฮะ
จะอย่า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 ครับ พี่พี่พี่
มึงรู้ไหมกูใครเนี่ยที่เนี่ย
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเหลืองเอ้ยกูชื่อเหลืองเว้ยชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมมีผมด้วยเมื่อกี้เธอสุภาพเหรอ
ติดติดติดปาก
ผมผมผมชื่อหย่องครับ
ไอ้หยอง
พี่เหลืองไปทำอะไรมาติดคุกเนี่ย
มันพูดยากหน่อยวะ
ทำไมอ่ะ
วันนั้นน่ะกูกูไปสั่งข้าวที่ร้านข้าวมันไก่แต่แม่งเปิดกล่องมาแม่งไม่มีไก่เว้ยกูก็เลยซัดหน้าเจ้าของร้านตายห่าเลย
อ่า ทำไมครับ อุ้ย ว่าแต่พี่
ไม่
พี่โง่หรือเปล่า พี่ไม่พลิกกล่องข้าวว่าอีกด้านมีไก่หรือเปล่า
อะไรวะมันไม่มีไงกูก็เลยไปต่อยมันเลยกูทิ้งเลยล่ะแล้วมึงติดคุกเพราะอะไรเนี่ยฮะ
อุ้ย คดีผมร้ายแรงเลยมากเลยพี่ เห็นหมาข้างทางใช่ไหมครับเนี่ยครับผมผมเห็นหมามันนอนอย่างเงี้ยครับพี่ แล้วผมอดใจไม่ไหวครับ
เฮ้ย
ผมเห็นตูดมันแบบแน่นๆนะครับ ผมโดนเลยครับคดีข่มขืน
สมแล้วที่เองที่โดน ข้าว่าแล้วว่าเองทำอะไรมาเองต้องโดนแบบนี้
ไปเดี๋ยวพี่มันมันตอนเช้าตอนนี้กี่โมงเนี่ยอุ้ยเรามีสมาร์ทโฟนในโอ้ยมีใน
เอ้า
<laughs> ในเรือนจำด้วยว่ะเทคโนโลยี ตอนนี้สิบโมงแล้วไปกินข้าวเช้ากันก่อนดีกว่า ไปกิน breakfast breakfast อ่ะ
เลยวิ่งให้มันเร็วๆหน่อยวะ
ไปก่อนไปก่อนมีเจ้าถิ่นนะพี่ระวังอันอันเพื่อนพี่หรือเปล่าพี่พี่อยู่มานานนะพี่คุ้นหน้าไหม
เฮ้ย พี่ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเหมือนกันน้อง
โอ้ยขี้แอคจังวะ
เฮ้ยพวกเองสองคนน่ะ จะไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เพิ่งเพิ่งเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมไอ้จ๋อย ไปลากพวกมันสองคนมานี่ดิลากมาเฉยอย่าไปตีมัน
อะอะไรอะไรวะ เฮ้ย
พี่เหลืองเฮ้ยเฮ้ยมันมีมีดพี่เหลืองเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
นิ่งๆอย่าอย่าอย่า
มันมันมีเหล็กมันมีเหล็ก
ไอ้จ๋อย มันมานี่ จ๋อย
เดี๋ยวตะลิงแตกครับพี่อยู่เฉยเดี๋ยวมาเลยผมเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออเฮ้ย
ไปก็ไม้ก็ไม้
ผมก็ด้วยครับ
ไม่ต้องพิธีรีตองลุกขึ้นมา
ครับผม
โอ้
เอ็งรู้ไหมว่าฉันเป็นใครเรียกฉันว่าพี่หมึก
อุ้ย
แล้วพี่จะพาผมมาทำอะไรแต่วันนี้ผมไปกินข้าวก่อนนะครับไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามันคือใคร ฉันจะพาพวกนาย เฮ้ยมาฟังแผน
อ้าว
ไปพี่เหลือง
ก่อน
<laughs> หิวข้าวครับก่อนครับเราจะได้ท้อง
เหมือนกันน้อง
พวกเราจะพาพวกนายออกไป
ไป
เฮ้ยแต่แต่แต่ก่อนหน้านี้ผมผมเก็บของได้นะครับเนี่ยเนี่ยผมเก็บอันนี้ได้นะ
นอกจากที่นี่กัน ไปไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับมัน drop อยู่ตรงสนามครับ
อันนี้ของดีเลย
พวกฉันวางแผน
สิ่งที่นายได้มาน่ะ
เ
เขาเรียกว่าบัตรผ่านตลอด
อะบัตรผ่านตลอด
ฮะ เอ็งรู้จักด้วยเลยจอย
ข้ารู้จักอย่างดีข้าเห็นตำรวจมันใช้
แล้วเราจะวางแผนสี่ปีเพื่อทำเหี้ยอะไรวะไอ้จอย
งั้นผมเก็บไว้กับตัวผมแล้วกันนะ
เราออกจากที่นี่กันดีกว่า
รู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วบอกไม่มีอะไร
ออกยังไงอะ
ไปเราออกจากที่นี่กันดีกว่า
go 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 go
ไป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 
เรามีบัตรผ่านตลอดนะครับไปเลย
เฮ้ย อันนี้เหรอ
ไอเหลือง
ใช่แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ไปเลยเอาไปเลย เร็ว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 บุกมาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วครับ
เร็วเร็ว
เร็ว โอ้ย
อู้
อิสระอุ้
อิสระ
ย
เอ้า
อิสรภาพ
เฮ้ย
ไป
ไปแล้วอะเฮ้ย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 แขนแขนผมแขนผมแขนผมอ้า
ไป
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
เสร็จ
ยังเป็นเหี้ย
เฮ้ย
วันนี้พวกผมสี่สหายสายฝอยจะมาอยู่ใน
ไอ้ไฟซะด้วย
แมสซิตี้นะครับ
โว้
คือวันนี้เนี่ยพวกเราจะมาทำอะไรกัน
เราจะไปปล้น
เฮ้ย
ธนาคาร
ปล้นเลยเหรอครับ
แต่ฉันอยากเป็นฮีโร่อะ
ปล้นเลย
ฮะ
อะไรนะฮีโร่ไม่เป็นคุกหรอกนะ
ฉันอยากเป็นฮีโร่กับตัวกับใจ
แต่นายเป็นโจรแล้วกลับตัวกลับใจไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะเว้ย
มาทางนี้แล้วไปฉันมีคนรู้จักอยู่เรียกรถก่อน ไปกัน
โหเฮีย
แล้ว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 จะซื้อยังไงอ่ะเงินไม่มี
สวัสดี
ดีครับมีฟรีอยู่
สวัสดีครับ
เนี่ย
โอ้ยโอเค ราราโอเค
เอาแล้วแล้ว
ไปปล้นนะไปปล้นเร็ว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 
ประตูอะไรวะอุ้ยประตูอันนี้ถึกมาก
ไปก่อน
เรายิงเหรอ
เฮ้ยมีตำรวจมีตำรวจ
โว้
มาแล้วมาแล้ว
ที่ด่านแรก
เอ๊บเอ๊บเอ๊บปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป กดระเบิดแล้วกดระเบิดแล้วกดระเบิดแล้วระวังระวัง
เฮ้ยมีคนมา
ไปพวกนายไปทางไหนกันวะ
มาแล้วมาอ้าวตายยังไม่ได้เงินเลย
อ๋อ
ระเบิด
เรามาปล้นตามเพื่อนก่อนนะ
ยากจังไวะ
เป็นเออ
เงิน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 เอาเงินมั่งเว้ย เอาข้างไหนวะเนี่ย
ไอ้ตรงที่มันเป็นที่มึงขึ้นไปอ่ะเต้
กระโดดลงไปเลยได้ไหม ไม่ได้หรอ เฮ้ยตำรวจโอ้ย
เราจะไปปล้นอะไรดิบินเออ
ปล้นเรือปล้นเรือปล้นเรือก่อนไหม
เรือก็ได้ไปเรือ
เราขับเรือดีกว่าจอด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 ลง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 
ไปเลยพี่มาลุวิ่งไปเลยตรงเรือตรงเรือ
เวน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  โอ้ยต้องยิงเรือเอ้ยปล้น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 นี่เราเป็นโจรสลัดโซโซมาเลียอยู่เนี่ยเพื่อนเราเป็นโจรสลัดโซมาเลียระ
ยิงมัน ยิงจุดมันยิงจุด
ไอพี่มาลุหนีหนีก่อนพี่มาลุหนีก่อนเราโดนล็อกเป้า
หายเอ้ยโอ้ยมันมีมันมันมีนิวเคลียร์ด้วยเหรอ อ๋อเราเราเราต้องยิงเครื่องยนต์มันเครื่องยนต์เครื่องยนต์ ที่ผายโดนล็อกโดนล็อก
มาหน่อย เรือจมเรือจมแล้วเรือจมแล้ว
จมแล้ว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 
เฮ้ยนี่กองกอง
เฮ้ยนี่ไงของนี่ไงของเอาไงเอาไงอ่ะเอาเรือลากเอาเรือลาก โอ้ยโอ้ยมันลากกล่องทองไปนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอากล่องทองไปก็คลิกใส่กล่องอะ
กู มันลากได้แค่กล่องเดียวอ่ะมันลากได้กล่องเดียวฟ้าเรากลับ
เฮ้ยมีฮีโร่มีฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่
เฮ้ยฮีโร่มาเหรอโอเคนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้เงินเท่าไหร่เนี่ยเนี้ยโอ้
ยิงฮอยิงฮอพี่มาลุ
ได้แปดพันเลย
อุ้ย
ยิงมันยิง
ว้าย ว้ายใครตายเลยอ่ะ
ยิงฮอมัน
ไอ้เปอร์ตายก่อนที่จะเข้าฐานกูรู้ เฮ้ยเรือมาแล้วเรือ
มาแล้ว
เรือมาอีกแล้ว ไม่ไม่เรือเรือมาแต่มันมีฮีโร่ยิงเราอยู่เฮ้ย
ยิงมัน
ฮีโร่ตำรวจไม่รู้
เดี๋ยวขับฮอ ขับฮอยิงมันก่อนนะ
กูจะตาย โอ้ยมันมันล็อกเป้ามันล็อกเป้าเจมส์
นี่ไงเฮียโดนกู
แล้วเงินรับตรงไหนอ่ะเงินกูรับไม่เห็นได้เลยเงินอ่ะ
ไอ้ มันมันขับเรือไปยิงไอ้เฮีย
มันมันอยู่มันอยู่ข้างบนน้ำบนน้ำ
สะพานโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
มันยิงเราไม่โดนเว้ย
มันขับ มันขับเรือหรือมันขับรถอันนั้นเรือสีเขียวใช่ป่ะ
เรือขับเรือเออเรือเนี่ยยิงมันยิงมันเอ้ย
เฮ้ยเนี่ยยิงโดนแล้วร้อยห้าสิบตายตายตาย
ล้มล้ม
ตายตายเฮียตายมึงไอ้ห่า อาร์พีจียิงทีเดียวไปเลย
โอ้ยยิงไม่โดน ไปไว้ไปไว้ได้เลยแล้วได้เลยโอ้ย
อ้าวเรือ
ต้มโอ้ยไม่โดน
ตายได้ไงวะ
ไม่มันอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำไม่เฉย
ไหน พี่มารู้ไปไปไปเรามีโยนเรามีโยนอยู่
ตายมาตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้ววู้ วู้ รา ราราแล้วเก็บศพมันได้ปะ
พี่มารู้เอาปืนพี่มารู้เอาปืน
เฮ้ยมีมีบัตรด้วยมีบัตรตอบด้วยมีบัตรคีย์การ์ดดรอปมันเป็นตำรวจเว้ยโอ้ยนี่ไงอะไรทองทองปะเนี่ยอันนี้ปะเนี่ยกด E ผมเป็นโทนี่สตาร์กแล้วคุณผู้ชม เป็นโทนี่สตาร์กแล้ววู้ฮู้
แฟดมันไม่เห็นเร็วเลยวะ
นี่เอาอาวุธของโทนี่สตาร์กเล็ก
ขาไม่ห้าไม่ห้า เออ ขาไม่ห้าไม่ห้า โอ้ยิงโคตรยากสไน เฮ้ย มีคนปล้นร้านเพชรมีคนปล้นร้านเพชรผมกำลังฆ่าคนอยู่ร้านเพชรเอ้ยผมตาย เอาเงินมันยังตกอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อยู่ไหน
เฮ้ยนี่ปะ ไม่อยู่ เฮ้ยนี่โจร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 ไอ้ตำรวจนี่ตำรวจนี่ตำรวจนี่ตำรวจ
เฮ้ย เอาเหรอ
ไอ้นี่โจรฉีดฉีดอีด อีด อีด
ที่ไหนวะใครเป็นใครวะข้างบนข้างบนมาไต่ถังอะไรของมันอ่ะไอเกมนี่วะ
นี่ แดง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  แดงแดงแดงอะคุณเต้แดงแดง
ตาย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 
เจอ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 เฮ้ย เจ็บเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ
เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดน
มันมีคนยิง
นิวเคลียร์นิวเคลียร์โนซาลูทูหรอ
ยามันแบบวับ
แฟลต the flat ตอนแรกไปซื้อปืน The Flash อะไรวะต้องไปซื้อปืนเพื่อต่อสู้ skill ก็ไม่มีเหมือนใครเขาใช่ไหม
มันมันมันเดินมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขับเรือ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 อเล็กรีบลงดิมันจะดิ่งโลกสวยจังวะ
เอ้า <laughs> Free Fire Free Fire
กูสเปด กูเดอะแฟดวู
มันขี่เรืออยู่มันขี่เรืออยู่
้ สวยสวย
ตายปะตายปะตายปะตาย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 
ตายแล้วมันตายแล้ว
เราเองเราเองพี่เราเราคือซุปเปอร์ฮีโร่
ตายแล้วมันตายแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้สีเขียวได้ไหมข้างๆอ่ะ
ไอไอไอเดิมไอเดิม
เดิมไปเดิมเมื่อกี้เราเป็นไวเบิร์นหรือเปล่า
<laughs> เป็นฮีโร่เว้ย